ปลาใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับยามเช้าครับ วันนี้ก็มายามเบ็ดนะครับอยู่หนองนี่ครับใช้เบ็ดคันครับเหยื่อปลาอิด นี่ก็จะพาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง อยู่นี่ครับ ปลากระบอนหลายแต่บ่ถึกบ่กินเบ็ด ปลาบ่กินเบ็ดพี่น้อง โอ้ครับ นี่เป็นปลาย่างนอนครับพี่น้องถือ โอ้ปลากดครับพี่น้อง น้องปลากด ถือปลากดเลยครับพี่น้อง กดแล้วครับพี่น้องโอ้นี่นะ กดปลากดครับพี่น้องปลากด นี่คือไม้แรกครับไม้แรกไม้แรก ปลากดครับ ปลากดเริ่มกินเบ็ดแล้วต้นครับ ได้ไม้แรกนะครับไม้แรก นี่ได้ใส่บ่น้อพี่น้อง ไหนน้อคือบ่เห็นเบ็ดน้อนี่โอ้อยู่พุ่นครับเห็นแล้ว ว่าแต่ปลาดึงหายไป บ่ถือนะครับพี่น้อง เหยื่อหล่นเบิดทุกหลังเลยครับพี่น้อง ได้กินบ่ติด หลังนี้มันขาดปลาด้วยพี่น้องนะ ว่ามันหมุน เสือกจน บ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ โอ้หลังนี่ครับพี่น้อง ปลายางน้อยนี่ครับพี่น้องเออคันเบ็ด จมบึบยุบเลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ นี่คันเบ็ด จมยุบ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 ด้วยครับนี่พี่น้อง โอ้ปลายางนะ มาเบิ้งครับนั่น ครับ เบิ้งด้วยพี่น้องมาลุ้นเบิ้ง ปลายางใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ครับ นี่โอ้ ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าได้ครับพี่น้องได้แล้วครับปลาคอใหญ่เลยต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ โอ้พอแต่ดินแห้งเลยครับพี่น้อง มันดินแห้งครับ ยุบยุบเลยครับ โอ้ แต่ตัวเดียวเนี่ยก็พอต้มแล้วพี่น้อง พอต้มแล้วตัวเดียวกับปลากดตัวหนึ่งครับ ครับมาลองใส่เบิ้งพี่น้องเหยื่อปลาอิดครับ มันจะได้ไปหาเหยื่อ จรีดมาใส่ลองเบิ้งนี่ สิถือบ่ครับ ได้เหยื่อแมงกีซ้อนก็จะดีอยู่พี่น้องไปหาใส่น้อยังสิได้ แมงกีซ้อนนี่สิถือดีอยู่ โอ้ นั่นข้างหน้าก็ถืออีกแล้วครับพี่น้อง ปลาอย่างน้อนี่ ดินนี่ครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นปลาอย่างนี้ปลากดปลาอย่าง โอ้อันนี้ปลาเสียมครับพี่น้อง ปลาเสียมปลาเสียมครับ นี่ครับ เสียมปลาเสียม โอ้หลุดแล้วครับพี่น้องปลาเสียม ครับ ปลาเสียม ตัวที่3นะครับ ครับอันนี้ก็ปลาย่างนะครับถึกแล้ว ดินอยู่ครับ เป็นปลาอย่างน้อนี่ครับ แม่นปลากดนะครับปลากดน้อย กดตัวน้อยเนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลากดมากินเบ็ดอย่างตัวน้อยแท้ นี่ตัวน้อยหด กดน้อย โอ้หอยยัง ครบครบหางมันครับ โอ้ นั่งนี่คือยัง หอยดึงเข้าปลาครับถึงอีกแล้ววะนี่ ใครจะถึงอีกแล้วครับ เกี่ยวอุ้มใหม่แล้วนี่ครับ ปลายังน้อยครับ โอ้ปลาคอครับพี่น้อง เกี่ยวกับไม้นี่ครับ โอ้นี่ เกี่ยวอุ้มไม้ครับ พี่น้อง อยู่เด้อโอ้อยากขัดปากเด้อ โอ้ เกี่ยวดีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นตัวที่หานะครับพี่น้อง ปลาคอครับ โอ้ เกี่ยว โอ้ดินกันเหนียวพี่น้องเดียน ยางยากเลยพี่น้องดินเหนียว อันนี้ก็ ครับพี่น้องได้พอต้มแล้ว ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนบูทก่อนครับ โอ้ นี่มันถึกป้ายยังครับถึกแต่ตัวนี้ครับพี่น้อง อู้ นี่ ถึกปลาเสี่ยมนะครับพี่น้องปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมกับมากินปลาอิด คือกันเด้อครับพี่น้อง ปลาเสี่ยม ไปเบิ่งต่ออีกครับพี่น้อง ไปลุ้นต่ออีก มื้อนี้บ่มีครับบ่ถึก นี่คือไฟสิถึกอีกแล้วว่านี่ครับพี่น้อง คือมันดึงเข้าป่าอยู่ครับ มันปลาหยังน้อนี่ โอ้ยบ่แม่นครับพี่น้อง มันไปเกี่ยว ว่าจะถึก ผิดเลยครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ยามเบ็ดกันแล้วล่ะครับ ก็ได้พอต้มอยู่ครับพี่น้อง มันมีทั้งปลาเสียม ปลากด ปลาค่อครับ พอแล้วเช้าอยู่ ก็พอได้กินแล้วง่ายอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ สิมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆเลยครับ ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่ครับ ขอบคุณทุกแรงใจครับ ที่ให้กำลังใจดีตลอดมาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ มีความสุขหลายๆครับ สวัสดีครับ